เก็บผักมาให้เป็ดกับไก่กิน ผักอันเนี้ยมันเป็นผักที่เราไม่เคยฉีดยาอยู่แล้ว ดังนั้นให้เป็ดไก่กินได้ อันนี้มันเป็นเป็นผักที่แบบว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วอะ อันสวยๆเราเก็บไว้ขาย ส่วนอันไม่สวยเราก็ถอนมาให้เป็ดกับไก่กิน จะได้ไม่ต้องเสียเปล่า นี่ คนนี้นี่ ตัวนี้นี่รอแต่อาหารจากเราเลย ไปกินผักสิ จะรอกินอาหารเม็ดอย่างเดียว ตอนนี้ได้ยินเสียงลูกไก่ไหมลูกไก่เพิ่งฟักออกมา เดี๋ยวเราพาไปดู นี่ อุ้ย มีตัวหนึ่งเพิ่งออกมา ยังเปียกๆแฉะๆสกปรกสกปรกอยู่เลย เอาแม่ไก่เธอไปกก ลูกเธอบดแล้วเธอไม่กกไข่แล้วแล้วไข่มันจะเป็นอะไรไหมล่ะเนี่ยฮะ ทุกคน แต่แม่ไก่ตัวนี้ดุเนี่ย ถ้าเราเอามือไปเราต้องโดน โดนจิกมือแน่นอน แล้วกะว่าจะไปช่วยเอาไข่ออกซะหน่อย เอาเปลือกไข่ แต่ดูสิแม่ไก่มัน เปลือกเยอะ แม่ไก่จิกไหมนะ เราเคยไปดูกะไข่แล้วโดนแม่ไก่ตัวนี้จิกด้วย ดังนั้นแล้วเราก็จะระวังนิดนึง โอเค คลอดหลายตัวแล้วเนี่ย ฟักหลายตัวแล้ว อยู่ในท้องแม่หมดแล้ว แล้วเองไม่กกไข่เองแล้วเองกกแต่ลูกแล้วไข่เองจะโอเคดีไหมเนี่ย หืม อืม ปล่อยมันไปเหรอทุกคน โอเค แค่นี้แหละ เพราะว่า แม่ไก่มันดูท่าจะดุ เพิ่งจะได้สองสามสี่ตัวเองอะ แล้วไข่ก็เหลือตั้งหลายฟอง ดูสิเย็นหมดเลย เอาเปลือกไข่ออกก่อน อย่าจิกนะ ทุกคนเรากำลังเอาเปลือกไข่ออก อย่าจิกเด็ดขาด ดูสิเปลือกไข่มันครอบไข่เนี่ย โอ้โหเย็นหมดเลยอะ แม่ไก่เธอไม่กกไข่แล้วใช่ไหมเนี่ย เธอกกแต่ลูกไข่มันก็เย็นหมดนะชิ ยังเหลือตั้งหลายฟองเลย หลายฟองหรือหลายใบเท่านี้แหละ ปลาย